รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาส สามถึงสี่ สรชตำบลดอนสมบูรณ์ ภายใต้การบริหารงานของ นางสารวณีอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด ผู้เข้ารับการประเมิน นายเอกลักษณ์ศรีเทา ครูศูนย์การเรียนชุมชนตำบลดอนสมบูรณ์ ประวัติส่วนตัว นายเอกลักษณ์ศรีเทา ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่หนึ่งห้า หมู่ สี่ ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์ ประวัติการทำงาน ครูศูนย์การเรียนชุมชน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบสอง คน มัธยมศึกษาตอนปลาย ห้าสิบแปด คน รวม แปดสิบ คน ผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสี่ห้า ผู้เข้าสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หก คน เข้าสอบ หก คน ผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สอง คน คุณภาพการจัดการเรียนการสอน จัดกระบวนการเรียนการสอนนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ on hand และ onsite จัดกระบวนการเรียนการสอนออนไลน์ทุกวันจันทร์ จัดกระบวนการเรียนการสอน onsite ทุกวันพฤหัสบดี กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษารูปแบบ on hand เพื่อติดตามผู้เรียน เพื่อให้เห็นสภาพความเป็นอยู่ทางครอบครัวของนักศึกษา ร้อยละของนักศึกษาที่รับผิดชอบ ที่เข้าร่วมกิจกรรมที่สกรเป็นผู้จัด หรือมีส่วนร่วมจัด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ไว้ด้วยการจัดการศึกษาต่อเนื่อง กลุ่มสนใจวิชาการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ จำนวน สาม กลุ่ม วิชาการสานตะกร้าพลาสติก จำนวน สาม กลุ่ม วิชาการปลูกผักปลอดสารพิษ จำนวน หนึ่ง กลุ่ม ชั้นเรียนวิชาชีพ จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการ การศึกษาตามอัธยาศัย มีบ้านหนังสือจำนวน เจ็ด แห่ง การมีส่วนร่วมส่งเสริมการจัดกิจกรรมของ สี่ ศูนย์การจัดการเรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย ศูนย์การศึกษาตลอดชีวิต งานที่ได้รับมอบหมาย งานพัสดุ ผู้ช่วยงานเอกสาร งานอาคารสถานที่ งานประกันคุณภาพนักศึกษา งานแนะแนว งานเครือข่าย งานแหล่งเรียนรู้ในชุมชน งานสร้างเสริมประชาธิปไตย งานรณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติด